เรียกว่าอะไรนะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรเหรอ
บะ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 
ของใครครับ
บะบะ บะบะ
ทำบักจูยังไงคะ กินข้าวเสร็จแล้วอารมณ์ดีนะ ไหนพุงอยู่ไหนคะ ขอดูพุงหน่อยครับ อูพุง อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรเหรอ
บะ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  บะบะ บะบะ
Whose passport ไซรัสลึกของใครครับ
บะบะ บะบะ
ทำบักจูยังไงคะ อืม ทำบักจูยังไงครับ กินกินข้าวเสร็จแล้วอารมณ์ดีนะ อืมจ๊ะ เอ๋ อิ่มหรือยังครับ พุงใหญ่หรือยังคะ ไหนพุงอยู่ไหนคะ ขอดูพุงหน่อยครับ อูพุง <laughs> ขอดูพุง เออพุงป่องเลยนะกินข้าวเยอะเลย กินข้าวหมดเลยครับ อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรเหรอ
บะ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  บะบะ
ของใครครับ
บะบะ บะบะ
ทำบักจูยังไงคะ ทำบักจูยังไงครับ กินข้าวเสร็จแล้วอารมณ์ดีนะ ไหนพุงอยู่ไหนคะ ขอดูพุงหน่อยครับ อูพุง <laughs> ขอดูพุง เออพุง